สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับเนาะอ่ะมาแล้วนะครับสำหรับในนะครับทั้งสองสูตรนี้งวดที่แล้วชนกันนะครับก็มาในที่ในสองเก้าเก้าสองนะครับในตัวที่ชนกันนะครับในล่าสุดก็ชนกันเหมือนเดิมในสองสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นในสูตรหลังหวยสัญจรแล้วก็สูตรพยัญชนะนะครับก็มาเข้าต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วเนาะนะครับอ่ะสำหรับในชุดสรุปนะใครยังไม่ได้ดูชุดสรุปก็กดย้อนหลังคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูชุดสรุปนะครับหรือยังไงตรงท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนี่ยตรงท้ายคลิปเดี๋ยวมันจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็ไปดูกันได้นะครับในสรุปรัฐบาลนะครับก็จะเป็นรูปหน้าผมนั่นแหละนะครับชื่อคลิปก็จะว่าโค้งสุดท้ายนั่นแหละนะไปดูกันได้นะครับเผื่อบางท่านอาจจะไม่ได้เห็นไม่เจอคลิปในสรุปนะครับอ่ะนะครับมาดูในสูตรแรกกันนะฮะก็จะเป็น อ่าเพิ่มเติมมาในสูตรนี้ด้วยนะเพราะว่ามันก็มาชนกันอยู่นะครับเนาะนี่ชนเลขเก้าสองอยู่ ในสูตรสามตัวบนนะฮะงวดที่แล้วลงงวดแรกนะเกือบเข้าตรงๆแล้วเนาะนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยมาหลักร้อยนะฮะไม่มาเนาะอืมเสียดายนะไม่งั้นลงงวดแรกนี่ได้คีย์กันเลยนะครับอ่ะสี่ชุดนะย้อนหลังไปสามงวดติดนะครับเนาะอืมนะครับอ่ะก็มาดูทั้งสามสูตรนะครับมาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยนะครับสูตรแรกสูตรนี้เป็นสูตรปกพยัญชนะปกพยัญชนะย้อนหลังไปนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ห้าอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดติดติดนะครับหกงวดติดติดก็คือถ้าเอาพยัญชนะตัวท้ายเนี่ย มาจับไปเพิ่มแต้มลดแต้มก็จะได้เลขเด็ดนะพยัญชนะยังไงนะครับอ่าอย่างเช่นในงวดล่าสุดเนี่ย ชุมชนจันเสนนะครับคำว่าจังหวัดไม่เอาก็เอานอหนูเนี่ยพยัญชนะตัวสุดท้ายนะฮะในล่าสุดนะครับอันนี้ของงวดก่อนเนาะสอฤษีนะครับ นะครับของงวดก่อนนะอันนี้สอฤษีนะครับก็จะเป็นสอฤษีพยัญชนะสามเก้าเนาะอืมนั่นแหละนะครับ นี่ก็มาชนกัน ในล่าสุดอ๋อนี่นี่เนาะล่าสุดนอหนูนะอ่าเมื่อกี้นี่ ชุมชนจันเสนนะครับนอหนู นี่นะนอหนูลำดับพยัญชนะไทยก็จากศูนย์ หนึ่งจนถึงสี่ สี่นะฮะก็ลำดับที่ยี่สิบห้าสาวหานะครับอ่ะนำหลักหน่วยนี่แหละห้า นี่หลักหน่วยนี่ ปึ๊บนี่มาตรงนี้นะฮะนี่ไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะก็จะเป็นในที่เพิ่มไปเป็นหกลดแต้มมาเป็นสี่ สี่ ห้า หกนะครับเนาะอ่าเนี่ย ครั้งก่อนหน้านี้มันก็มีสี่ห้าหกเหมือนกันนะนี่สี่ห้าหกมาห้า สี่ห้าหกมาหกมาหกสาม มาห้าแปดเนาะ หกสามห้าแปดอืมมันก็ไม่ซ้ำกันเลยเนาะมาหกมาห้ารอบนี้จะมาในสี่หรือเปล่าอ่าถ้าเด่นสี่ นี่ในชุดนี้ ถามว่า ตัวจับเจาะเนี่ยเก้าแปดสองหนึ่งมาจากไหนก็เอาในงวดที่แล้วนะครับนี่ สองตัวบนนี่จับไปลดแต้มนะนี่เก้าแปดนี่เก้ากับแปดมาตรงนี้สองกับหนึ่งเนี่ยมาตรงนี้แค่นี้เลยนะฮะง่ายๆ เนี่ย แต่ในล่าสุดเนี่ยผมไปเน้นให้บนเนาะอ่านะครับ สูตรนี้ อ่านะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรหลังหวยสัญจรหลังหวยสัญจรนะครับก็หลังมาหลังหลายงวดแล้วเนาะ สมาชิกถามเข้ามาอีกผมก็เลยอ่ะต้องทำอีกนะครับหลังหวยสัญจรนะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับนั่นแหละก็ถูก ก็จับให้ตรงๆนะอืมแต่ผมไปเน้นในอีกตัวนี้ในชุดนี้เนาะ นี่มันก็มาตรงๆนะครับทีแรกว่าจะไม่ได้ทำแล้วแหละแต่เห็นสมาชิกขอกันเข้ามาเยอะนะฮะก็เลยอ่ะหลังหวยสัญจรลองหลังอีกนะก็ไปย้อนดูมันก็ใช้ได้อีกนะครับก็เอาเลขเด่นก็มาจากนั่นแหละนะครับในหวยสัญจรในครั้งก่อนนะครับนี่ งวดก่อนก็เอาหวยสัญจรครั้งก่อนนะครับหวยสัญจรครั้งก่อนนี่เป็นงวด หนึ่งมีนานะครับเนาะเนี่ย เก้าสี่แล้วก็ล่าสุดนะก็เอาเลขเดิมนั่นแหละเก้าสี่เหมือนเดิมนะครับก็จับได้ในชุดนี้นะฮะ นี่ จับได้ในชุดนี้ในชุดนี้นะครับซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะทั้งสองสูตร เปรียบเทียบกันทั้งสองสูตรนะครับ อ่ะโอเคนะในสูตรนี้ สูตร พยัญชนะ ก็จะมีในที่ในสี่เก้า สี่แปด สี่สอง สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด ห้าสองแล้วก็ห้าหนึ่งนะห้าสองห้าหนึ่งน่าสนใจนะครับหกเก้า หกแปดหกสองแล้วก็หกหนึ่ง นี่พยัญชนะนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสูตรหลังนะครับหลังหลังหวยสัญจรนะครับสูตรหลังหวยสัญจรนะครับ หลังหวยสัญจรนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้าแปด เก้าเก้าเก้าสี่ เก้าห้า สี่แปด สี่เก้า สี่สี่ สี่ห้าเนาะอ่าสองสูตรนี้ในงวดที่แล้วชนกันในที่ในเก้าสองแล้วล่าสุดนะฮะชนกันในเลขไหน เลขไหนสี่เก้านะครับ สี่เก้าอ่าสี่เก้าสี่แปดสี่เก้าสี่แปดนะครับชนกันแล้วก็เก้าห้า ชนกันในสามคู่นะครับ ชนในสามคู่นะครับในงวดนี้อ่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับสลับในล่าสุดนะฮะ สูตรพยัญชนะกับสูตรหลังหวยสัญจรถ้าไปดูในสูตรสามตัวนะครับ ในสูตรสามตัวงวดที่แล้วสูตรสามตัว สามตัวก็เก้าสองเนาะ สูตรสามตัว มีหกแปดอันนี้มีหกแปดนะแปดสาม เจ็ดเก้าหกเก้า ที่ใกล้เคียงเนาะที่ใกล้เคียงก็คือถ้าตัดออกมาเนี่ยมันก็มีหกแปดหกแปดหกเก้าเนาะ หกแปดหกเก้าอันนี้ก็ไม่มีเจ็ดนะ อืมใช่หกแปดหกเก้านะ ที่ชนนะครับ เนี่ยหรือจะซื้อหกแปดหกเก้าถ้าตัดในสูตรนี้นะถ้าเกิดว่าสูตรนี้มันมาอีกนะครับ ศูนย์ห้าหกเจ็ดนะในสูตรนี้ อ่ะจะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็อ่ะนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมาไหมว่าจะเข้าอีกไหมทั้งสองสูตรนะครับนี้นะฮะก็ชุดสรุปก็ลงให้ไปแล้วแหละนะก็ลองไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปชุดสรุปผมก็เอามาจากในสูตรนี้ด้วยแหละนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละก็งวดที่แล้วถ้าถ้าย้อนไปดูในงวดที่แล้วเนี่ยมันชนกันในกี่คู่ในรอบนี้ชนกันสามคู่เนาะอ่า สามคู่ที่ชนกันนะครับในงวดที่แล้ว ในงวดที่แล้วย้อนไปมันชนกันมันก็จะมีห้าแปดมีไหมไม่มีห้า ห้าเก้าไม่มีห้าศูนย์ไม่มี มีสี่แปดที่ชนกัน สี่แปดนี่อันนี้สี่แปดนะแต่อันนี้ผมไปตัดออกนะเพราะว่ามันโอกาสมันมาน้อยนะในตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็สี่เก้าอ่ะมีสี่เก้า สี่ศูนย์ หนึ่งมีไหมอ่ะมีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า สองศูนย์หนึ่งศูนย์ไม่มีสองเก้า มีสองเก้า สองแปดมีไหมไม่มีอ่ะในรอบที่แล้วเนี่ยชนกันอยู่ห้าคู่นะครับเนาะ แต่รอบนี้น้อยหน่อยนะชนกันสามคู่นะครับสลับในทั้งสองสูตรนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครยังไม่ดูในชุดสรุปอ่ะหลังจากคลิปนี้นะครับจบนะอ่ะก็ไปกดดูกันได้นะเดี๋ยวมันจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะเข้าไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับชื่อคลิปว่าโค้งสุดท้ายนี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ